สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็เลิกงานนะครับ เอานกเจ้าหลิ่วนะครับ เป็นนกฝึกนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีเชลยนะครับ ออกมาหาประสบการณ์นะครับ ฝึกป่านะครับ นกป่าสูงก็จะดิ้นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เจ้าหลิ่วนะครับ เป็นหลิ่ว หนึ่งกุ๊กนะครับหนึ่งกุ๊ก เขาเรียก กุ๊กนำหลิ่วนะครับหนึ่งกุ๊กขึ้นหนึ่งกุ๊กนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นหลิ่วนะครับ แล้วก็มีคูอ่างหนึ่งคำนะครับ นกตัวนี้นะครับคูอ่างหนึ่งคำเดี๋ยวผมจะลองขึ้นเลยนะครับมีหอบนะครับ ตอนนี้ก็ 5:30แล้วนะครับ ขึ้นดูเฉยๆนะครับ ว่านกจะขันหรือเปล่านะครับ ไม่ได้หวังเอาตัวอะไรนะครับ เอานกใหม่มาลองนะครับ เป็นนกฝึกนะครับ ผมฝึกมาประมาณสัก2 อาทิตย์แล้วนะครับเอาขึ้นต้นหน้าบ้านนะครับ2 อาทิตย์แล้วนะครับ ครับนกฝึกนะครับ ก็ขนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพราะดิ้นนะครับ นกยังไม่รู้จัก ทำงานนะครับไม่รู้จักหน้าที่ตัวเองนะครับ ขนก็จะเป็นประมาณนี้ครับโอเคครับเอานกขึ้นต้นไม้ก่อนนะครับ โทรศัพท์มาไหม
หัวมาครับ
ถ่ายรูปให้
ว้าว ตาเคยเห็นยัง เคยเล่นอยู่
กาเข้าแล้วเนี่ย
เป็นบุญตาแล้ว
เป็นบุญตาแล้ว นี่นะวิธีเอาเศร้าลงครับ ขึ้นไปให้มันสุด ให้มันพ้น
จริงๆก็เป็นคล้ายตัวหนึ่งตอนแรกถูก นี่ก็คือ บิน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  นกป่านกป่า
ดูนกป่า ถือเร็วเดี๋ยวจะ นั่น โชว์เอง
ช่วย
เออ โชว์ไอ้เบนซ์ เดี๋ยว